อืมพาป้าเมาเปิดกล่องดิสบายดีพี่น้อง
ถูกต้องแล้ว
พบพ่อกันคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องสองสาวแพงพี่น้อง มื้อนี้ อยากกินหมูกระทะป้าเมาว่ากินหมอมอย มอยกับมอยอันนี้ มอย สบายนาง ป้าเมาเป็นยังไงข่อยอยากเลยได้กิน
สุขสำบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงและเคารพทุกๆท่าน
อืม
มื้อนี้ป้าเมาเป็นผู้พากเอง สาวแพงเป็นผู้เฮ็ดเปลี่ยนคิวกันมั่ง
แม่นแล้วเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ
แม่นเปลี่ยนคิวกันว่ามีแต่ให้ป้าเมาเฮ็ดบาดนี้ให้สาวแพงเฮ็ดให้กินแน่
อืม
ป้าเมาก็ได้ว่าที่แท้น่ะเพิ่นอักโพนแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อไว้เพิ่นเลยว่าเอ้ยอยากหมูกระทะเพิ่นว่า
มีหยังแหน่
ป้าเมาก็ห้วยสิให้เอามาแต่ใส่กินบ่ม้อยนี่ว่ะ ของของป้าเมาบ่จักเนาะ ของป้าเมาบ่มีอีหลีเฮ้ย ป้าเมาก็เว้าไปฮู้นี่แหละแหล้วบ่ได้หลายฮู้ได้พี่น้องเอ้ย ที่แท้ได้เพิ่นอักโพนแล้วพี่น้องพี่
อืม
อันนี้เขาเอิ้นหยังสะแพง
อันนี้เขาเอิ่นสบายนาง
สบายนาง
อันนี้กับหมูเนาะเนื้อหืมู
อ ม เตรียมมักบ่บัดนี้
ปลาหมึก
อันนี้อันนี้ก็หนวดหนวดหมึกเนาะ อันนี้ก็คือกุ้งสาวแพงไปซื้อเฮิงปะไดนี่
ซื้อแต่บ่ายไปแล้ว
เพราะว่า
อืมที่แท้ลอยซื้อไว้เลยเนาะก็เลยว่าเนาะ
อืม
ให้สิจักเคย เอิ้นสบายสะบ่นะ
จักแน่ข่อยกะบ่ เคยคือกัน
สามพันเหรียญไม่ใช่สามพันเหรียญ
สะ สามพันหรือบ่แม่นบ่
เขาเจ้าพาข่อยห้องมื้อนะ มื้อไปกินอยู่อันเพื่อนพ่อเฒ่าบอยมื้อน่ะพี่น้อง เขาเอิ้นพาเอิ้นสบายนางเอิ้นน้ำเข้าจักืแม่นหรือบ่
อ ม มาเบิ่งหน้าสาวแพงบาดนี้กะ
อืม หน้าชาวแพงกะขี้ไล่กว่าฮอดปลาเมาพี่น้องเอ้ย
อืมค่ะจับคอ
ทั้งดำทั้งอ้วนเด้อ
น้องบูม
สบายดีพี่น้อง
เอ้ยสบายดี
อืม
หลานสาวก็สบายดีพี่น้อง
มีร้อยไปตัดแต่งเต้าไว้แล้วลูก หืม
ไปดังไปแปลงเตาไว้ลูกไว้มันสีเด็กมันสิบ่ได้กินจักเทื่อ
แป้งยังดังจนแดงจนเบิด
ดังละบ่
ถ่านจนเบิด
เออนั่นน่ะบ่
ถ่านจนเบิด
ป้าไหนไปเติมนะแม่คันว่าทานเบิด
เติมหมดแล้ว
อืม
ไปหาหมอมาขายเมื่อแล้วลูก
ต้มและน้ำซุปมันเซาแพง
ยังซอย
ชิต้มพร้อมกันเลย
แนวหน้าบ่
แม่นเอาเนื้อลงเลย
ต้มทาแต่ว่ามันจึงได้กิน ต้มน้ำซุปมันก่อนบ่แม่นติ
เอาน้ำลงไปต้มเลยแล้วเอาเนื้อหมูลงไปต้มเลย
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดแบบลวกกินเลยพี่น้องเอ้ย
ง่ายๆพี่น้อง
ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย โอ้ยเพิ่นเห่าคนกายทาง เตี้ยเตี้ย มาเด้อมาเด้อ
มามาข่อยนี่คนไกลบ่ได้เด้ ค่อยปิ้งแล้วจ้ะพ่อ
มาเบิ่งสำท่านผู้ชม มาบัดนี้มาถึงขั้นตอนหมักหั่นแล้วเรียบร้อยแล้ว
เบิ่งสาวแพงเห็ดพี่น้อง
เบิ่งสาวแพง บ่ได้ต้มบ่ได้ต้มน้ำมันนะได้พี่น้องเอ้ยเอาแบบง่ายๆเลยว่าซั่น ต้มในกระทะปุ่มโลดบ่ต้อง
เออ แมนกินแบบง่ายๆพี่น้อง
เอาแบบง่ายๆโลดป้าสาวแพงจะได้จะเอากาบไข่มาใส่หมึกข่อยบ่อันนี้
<laughs> ใส่
โอ้ยหาเจ้าเอ้ย
ในใส่กับไข่ใส่หมึก
มึงดูนี่ ข่อยพ่วมสิกินเจ้าได้จังเอาเปลือกมันมาใส่ บ่สาวแพง
โอ้ยมันหิวแห้งพี่น้องก็เลยตาลาย
เห็ดไปเถอะทีบเถอะแดนมึงดูนี่ปลาเมานี่กำลังสิ เตรียมซิมว่ะ
หิวแห้งพี่น้องก็เลยตาลาย
ไว้น้ำลายไหลได้สาวแพง
เบิ่งเด้อ นี่ฮะเบิ่งน้ำมันมันเอ้ย
เอาเอาหนาเอาหนาผู้อัน เอาหนาผู้เห็ดเนี่ยเนาะ
เว้ย หนาคือหนาผู้เก่านี่ละ
อีร้อยก็ไปอยู่ทางหน้าติลูก มาอยู่ทางหลังก็บ่เห็นแหละเนาะ อัน บะโทรหาอันเบากัปตันเมื่อกี้นี่ เพิ่นยังเทพื้นเฮือนซอยแม่เพิ่นยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยกินรถเอ้ยเอ้ยเพิ่นว่าสิกินปลาอยู่พี่ดอกแม่ซื้อปลาเพิ่นว่า
เก็บกุ้งไว้เด้อจักซาวโต
เฮ้
เว้าเว้าไปแล้วบาทนี่
ย เผื่อไอ้ลงมากกันพอดีแล้ว ยังสิ
แล้วเก็บไปกินมื้ออื่น
เอ
<laughs>
อเก็บไว้ก็ได้เลยเนาะ
ว่าแล้วว่าเก็บไปกินมื้ออื่นพี่น้อง
ท้องยังบ่บกยังนั่นอืด
ป้าเมาเป็นคนนั้น ภาคเป็นคนถ่ายเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
เอามา
ป้าเมาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อโลโลเล่ๆพี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อ
ปูปูปลาปลาคือว่าแหละเป็นแต่ความเว้าแหละมาเฮ็ดพอปานนั้น เฮ็ดบ่เป็น
Fish and snake เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หลานสาวข่อย น้องบูม น้องลาย มาเด้อลูก มาเด้อน้ำกำลังเดือดแล้วได้ แม่ว่าได้อลูก เอิ้นแม่ว่ามากินไป หรืออิ่มละบ่ไปปักซองซื้อปลามากินว่าซั่น
มันนี่ไว้ซักแห้งจากมือเนาะ
บรรยากาศอ้อมแอมข้างพี่น้องเป็นจังซี่แหละบ้านนอกคอกนา
มันหนาวมันนี่ซักแห้งแล้วจากมือ
ชมบรรย ป้าบ่บอย บ่บอยเพิ่นสิสักแห้งจักมือว่าซั่น
เฮ็ดเวียกมันมือพี่น้อง หนาวจนสั่นหนักงับ ส่งสามโตเสือสามโตยังหนาวคือเก่า
ตกอยู่นี่
อย่าพันอย่าพัน
โอ้ยตาปลาเมา
สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตาเป็นแสงบ่
กับบ่เป็นเท่าใดพี่น้องเอ้ยเพื่อ
ป้าเมา
ปลาเมาโศกดีค่ะ
ป้าเมาหนาวแห้ง ป้าเมาโชคดีแบบไหน
ได้กินหมูกระทะ
เออฉันบอก
ดนดนยังได้กินเถื่อได้พี่น้อง
สลายไปนั่งทั้งน้องบูมพุ่นลูก
ดนดนยังได้กินเถื่อนะ
เอาไว้ให้บ่าวบอย
มันไม่ลุงดินนี่แหละ
มื้ออื่น
จะไม่โน้มเนื้อสัตว์
ไม่นุ่มแน่นท้อง
เราบอกมาเรายังกินข้าวอยู่
เพราะว่ากินข้าวแหนนท้องแล้วว่าซะ
เฮ้ย
เพราะว่าก็ซื้อปลามากิน
เขาแห่บัดมาเฮ็ดงานน่ะคือบ่กิน มันเปิดหยังก็เปิดกล้องเลยมา เออเห็นแต่กระแทะบาดนี่
พุ่นขาพุ่นขาพุ่น
บ้ามาพี่บ้า
เห็นพายุ
บ้า
เออ
เห็นแต่ปลาเมา
บ้า
กำลังเคี่ยวตุ้ยตุ้ยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เออแบบนี้แบบนี้เออ
เออเป็นตาแซ่บเพิ่นกินนะ
อันนี้เกาะขานี่
เออ กำลังแคะออกมาบัดนี้
อืม
บ่ทันได้เปิดออกมาเลย
นี่นี่ เออ
ไปพากมันเขาก็สิบ่เบิ่งเขาละ
เออใส่เกาะ
กำลังแคะก้างมันออกมาพี่น้อง
อืม เอาได้ทีเดียว
เอาปฏิเดียนยังเขาเว้าความจริงเอา เสียงหลักหลอกกระตากเพิ่มเนาะ ตุ้ม โอ้ย ปิดไหวพักเนี่ยนอนสบาย
มาเด้อมาเด้อแม่แม่ท้องกุ้งนะ
น้ำน้ำก็บ่อาบ
โอ้ยนางเอ้ยเฮาบ่อยากหอม มันบ่มีพริกไทยบ่
เออ
ใส่พริกไทย
เอาหอมป้อมก็บ่ใส่นะอิหยังก็บ่ใส่
เด้สิเอาไปใส่อยู่นี่
ไหน
ใส่ไอ้พริกไอ้พริกไทยป่นน่ะ ชึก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 ใส่
เนี่ย เอาผักหอมป้อมลง
โอ้ยบ่ตำมัก
พี่ ใส่ตัวมักพี่
ตำใส่ ตำใส่มักสิบุ้มอย่างหอมอย่างนัว
อืม
เออผัดมาใส่น้ำตก
กินแบบง่ายๆ
ง่ายก็ง่ายผลึกก็อยากกินแซ่บตัวเนาะ
ขาวตึงขนาดนั้น
ไม่ถูเอาไป ไม่ถูนะเอาไปพ่อกันแล้ว ไม่ถูนะอีร้อย
ไอ้ที่ไม่ถูก
เอาไปหาไม่ถูมาเร็วๆ ป้าเมา
อืม
กับซาแพงเธอจะกินไม่ถูนะ
เอาคนใส่อีกเลยคือเฮาใส่
นี่
ใช่แล้วบอ
อ่า
เอามาลุงลุงคนก่อน
สิเข้มแต่แล้วเที่ยวแต่ใส่
บ่เข้มนะ
ลุงคนก่อน
โอ้เฮาใส่บักหลายนะ ต้องลองชิมก่อน
อ่าเอออันนี้
หมึกเด้เอาไว้ให้ป้าแล้ว มามาพี่น้องมา อาหารเกลืด
ทำแหละไปนั่งมึงบ่กินบ่ทำแหละ ไปนั่งข้างนอกก่อน ไปนั่งข้างนอกปึ๊กก่อน
สามอัน
มีซ้ำหนึ่ง อย่างหนึ่งไปใส่แล้ว
ตัวฉันด่าทำผมเหรอ ทำผมกูตา
เอาร้อย ร้อยเอาของอีกร้อยไปแล้ว
หลาพี่ก่อน
ยังกินใจเย็นๆอันนี้เนาะ
พิงไพ่เนาะมันหนาว
คอยกินคอยไป อีหลากินยังแน่แหละ ละเฮ็ดยังอันนั้นนะลูก
บอกกินยัง
อีร้อยให้มันสุกเนี่ยเด้อมันบ่ทันผดเด้อ
หมดแล้ว
เอาลูก
มันจะสุก
เออ ห้ามตุ๊ดใส่กันเด้อใช่อยู่นอนคนเดียว
อย่ามาไก่ลุงบ่
เอากุ้งให้น้องกินเนี่ยเด้อล่ะร้อย สมาสิกเฮากับพี่น้อง ลูกหลานป้าว่าเนาะ น้อง ป้าว่าบ่มามาแต่น้องกับลูกเพิ่น
ยา
กินผักก่อน
ลงลง
ปลาเมาเป็นจังไดปลาเมารสชาติมันน่ะ
แซ่บทางบ่อยากหอมพี่น้องเลย เจ้าแพงใส่แต่รสดีกินแบบง่ายๆสันอยากแห้งท้องพุ่ง
มาพริกไทยกับจักอยู่ไซนะพี่น้องตาลายแหละ
พริกไทยมีอยู่บ่
มีหะแหล้ว
น่าบ่บ่ตำใส่
พริกไทยแห้ง
อืมนั่นแหละมันหอม <laughs> ง่ายก็ง่ายโพดง่ายโพดต้นหอมผักชีก็มาผึกสนามมาโหลดเลย
ไปกินน้ำเพิดข้าวผัดเท้ามือน่ะก็คือกันนั่นแหละ
อีหลีติ
อืมผึกลงผึกลงใส่ใส่หม้อกระทะ เนี่ยอีร้อยบอกให้มาขางหมอไว้แต่หึง
มันก็จะชุก
มันผลแล้วได้ ปกติเขาต้มน้ำ ไว้เป็น เป็น เติมเอาเติมเอา
ใส่จานเด้เอามาให้หน่อย อืมจานอันนั้นเลย แซ่บอยู่บ่กินตัวนี้
โอ้ย
มันบ่แซ่บ
ถ้วยดิน มันสิแซ่บน้ำถ้วยนะบ่เจ้าแป้งแซ่บน้ำอาหารน่ะ
ไม่ แนวมันใส่ใหญ่ๆมันก็แซ่บ
แม่แม่แม่
เมื่อไหร่ก็แก้กินดิ
แกบอกเป็น
อืม
เขาต้องกินแบบใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็นๆนะซูเด้ออย่ากินไวเด้อมันสิเบิด
<laughs>
พิงไผ่ไปนำมันหนาวนี่ กินจนมันหอดแปดเก้าโมง
ข้าวอีก
อืมข้าวอิ่มแล้วค่ะร้านสาว
เอาลงอีแม่ร้อยสบายนะ ใช้ขางนี่คือบัวลงเลย
อืมเอาพี่
แนวขีบสามอันอยู่ได้ร้อยเอามา
โอ้ย ลุงแก้หายบ่
อ่าคือหยาบหยาบแท้ หัวลุงท้าพาไปกินหาน้าแพง
อืม
ไปได้พักมา ขนพักมาพุ่นละเตาะละเตาะละเตาะ โพดโพ มาแล้วเราเอาไปส่งเข้าเจ้า
คนบัดคนอีหยังก็
โอ้ยว่าจะเป็นซาก
ผักหม
เอามาให้ยังเด้ว่าอยู่เฮือนกับบ่อึดว่ะ
ผู้กินผัก
คนบัดคนผักหม
คนบัดคนพักหมนี่บ่ว่าพักอยู่เฮือนบ่อึดนี่สิมาให้กินผักหมจะมาหัวว่าซั่น
มาคนสวรรค์เขาบ่มีผักหมนะพี่น้อง เราแพงมีจุดเต็มสวนส่วนน่ะเด้
เอาละ
ให้ขวดน้ำจิ้มหน่อยร้อย
น้องไผ่ก็ไปเอาผักหมมาอืม เมียลุงท้าก็ไปเอาผักหมมา
เอามาให้แม่
กับผักกาดขาว ป้าเมาว่าผัดไปเอามาเฮ็ดหยังว่าอยู่เฮือนบ่อึดบ่อยากนี่สิมาให้กินอยู่
คนในเมืองเขาบ่มีผัก
เพิ่นจังมาหัวว่าซั่น
อย่าเบื่อแล้ว
อู้กินอะไรหนึ่งนะ
อย่าเบ่ได้เอาหมึกให้อีหลานำเด้อ
อย่าบอกมาป้ามีอย่ามา
มันกินแต่กุ้ง
อีหลามักหยังสรุป
มากุ้ง
กุ้งกุ้ง
ว้าย
เยอะแล้ว อ่า กินอย่างนั้นเอากินแต่นั่นกินแต่กุ้ง
อืม
กับข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นซื่อๆก็กินแต่ข้าวปุ้นซื่อ
แล้วเอากุ้งลงมาให้น้องก่อน
เขาแพงคือบ่ไปถ่ายเอา ครอบครัวปะว่าเนี่ยเป็นได้กินปลามัน
ไปบ่ทันพี่น้องเอ้ยข้าจะหั่นหมู
<laughs> ทั้งนี้หั่นหมูทั้งน่ะกิน
เพราะว่าจะกินปลาเผา
กับลูกกับหลานเพิ่นกับน้องเพิ่น
กินปลาเผากินพันกับปุ่นเนาะ ปลาเมาให้สาวแพงไปถ่ายถ่ายบ่ทันแล้วหัดค่าหั่นหมู
อ่ะกินหมด บกผีกเลย หมูบกพริก
คะคะ
เป็นปีนี่พ่อกุ้งบ่พ่อหาเถื่ออยู่บ้าน
ได้กินมางิกินเถื่อละโตสองโต
เนาะ
บ่เคยได้กินอิ่มจักเถื่อ กุ้ง
ไม่ใช่ค่ะ
บ่ได้กินอยู่ในตอนนั้นเด้
ไม่ใช่ค่ะ
ตอนอ้ายอัน
อืมไอ้กับ
อ้ายอันอ้ายอันอ้ายหักอ้ายกาผากมาให้นะ
เนาะได้กินกุ้งเนาะ
แม่น
อืม
ไอ้กับซื้อมาสู่กินน่ะ
ย่างร้อยคือเอาขึ้นมางอยกันแท้
มันเตียง
ใช้ไปเอาขึ้นมางอย
ได้กินก็ได้กินน้ำมัน พี่น้องทั้งไทยเนาะ
อืมกดเลย
พี่น้องทั้งไทยเพิ่น ฝากมาให้ไอ้กับส่วงฝากเงินมาให้ซื้อกิน ก็เลยได้กิน
เอาเขาบอกแล้ว
มึงงั้นบอกให้
อันซาปลาเมาก็บ่กล้าซื้อกินดอกมันแพงโลเจ็ดสิบพันพุ่นน่ะ
ลงตี
กุ้งนะ
เนี่ยมื้อนี้ได้กินแหละถึงโล
สามสิบห้าพันบ่
ลงไหม เดี๋ยวเอาเลยนะ
ไผ่อยากอ่อนได้ในร้อย
งอกนะ งอกนั่น อืม
แม่นบ่ร้อยไผ่อยากอ่อน นี่แม่บอกให้เติมถ่านเด้อ
เอ้ย
เอามาตื่มอีกเลย
มาให้ลุงบอกให้
จังหน่อยจะเอามาติ
จริง
จากนาทีแล้วปิดคลิป อากาศ
แซ่บเนาะ
อ้าวนี่เหรอ
พ่อระบ่สะแพง
ไปกินอยู่กรุงเทพนะพี่น้อง บางห้างก็ร้อยเก้าบาท บางห้างก็สองร้อยเก้าสิบห้าบาท ซ้ำสิเลือกกินเนาะพี่น้องเนาะ
ช่
อืม ซ้ำสิเลือกกินเลยเยี่ยระดาดอยู่ มันก็คักแล้วนะเนี่ยอยากกินหมูใหม่ก็ได้กินอยากกินหวานของหวานก็ได้กิน
ำอืม
บ้านเฮานะคันสิไปอัน กินแบบนั้นนะสี่ร้อยพี่น้องคนละสี่ร้อย
โคตรแพงเลย
อืม มันจังบ่ได้ไปกินอยู่ห้างนะ มาวันนี้ก็สิปิดคลิปเลยได้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ
ขอขอบพระคุณนำทุกท่านเด้อป้าลุง พ่อแม่ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดทุกทุกท่าน ที่ติดตามช่องสาวแพงติดตามป้าเหมาป้าว่า ขอขอบพระคุณเด้อ
รอชมคลิปหน้า
แม่นแล้ว
รอชมคลิปหน้ามื้ออื่นว่าเฮาสิมีหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ตา ตาออกตาออกแสง